ครับพี่น้องนะเดี๋ยววันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่4คัน มีแต่บักเด็ดๆทั้งนั้น รถเก๋งแต่งเต็มฟรีดาวน์ตัวใหม่ล่าสุดงวด 4,000 นะ 1.9 ฉลามบกเบิ้ลตัดสับระเบิดงวด 6,000 รถคอกเลมโบกินี่ผ่อน 6,000 มีแต่บักแต่งเต็มทั้งนั้นเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง มา4คันโอ้4คันนี้เด็ดเด็ดกว่าทุกคลิปแน่นอนเดี๋ยวพาไปดู นี่กุญแจอยู่นี่เดี๋ยวครับเริ่มจาก Honda Brio คันนี้เลย นะมาใหม่4คันเข้าใหม่วัยรุ่นใจเย็นๆจองให้ทันขอถูก ขอแต่งเต็มขอตัวใหม่ขอฟรีดาวน์ ต้องคันนี้ Honda Brio ครับนะแปลงเป็น RMX 2020 นะเก๋งแต่งเต็มเกียร์ออโต้นะมีล้อแม็กไหมยางไหมเป็นปี 2012 เด้อฟรีดาวน์แต่งเต็มนะงวด 4,000 บาทตลอดสัญญามีค้ำเคหลังพร้อม ค้ำเคหลังพร้อมเอาบ่ บักใดที่ถามหาถูกๆเก๋งถูกๆแล้วแต่งเต็มเลยพี่ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญา แล้วก็ถามว่าฉลามบกมีไหมพี่จองมือหนึ่งมากลัวไม่ได้รถกลัวไม่ได้กลับบ้านปีใหม่ มาสิจ๊ะ นะมาสิจ๊ะ ดูสิจ๊ะ ดูข้างหลังเนี่ยอ่านอะไรอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกเก่งแต่ภาษาอังกฤษ ไทยสะกดออกสะกดให้หน่อย <laughs> เบิ้ลตัดสับระเบิดด้วย 1.9 ปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 นะเบิ้ลตัดนะ เฮ้ย ฉลามบกดิฟฟี่พร้อม ใครเอาฉลามบกแคปมา
เครื่อง
ไหนต้องเอาเครื่องเดี๋ยวรีวิวคลิปเต็ม นะแล้วก็มาอีกคันหนึ่ง เชฟโรเลต ลูกผสม งงอย่างมาลูกผสมไอ้ บอกคือจะงวดเนี่ย งัวบามันกับฮินดูบาซินยังไงผสมกัน <laughs> ไม่ใช่เชฟลูกผสมนะรุ่นนี้ศูนย์ไม่ผลิตนะมีที่ศูนย์ไอ้ศูนย์เดียวที่ผลิตนะ <laughs> โอ้ยนะอ่ะ รุ่นเชฟผลิตล้ออีดิสุรถแห่งเขาพี่น้องไอ้ก็เลยเป็นลูกผสมเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนแม็กให้นะตัวนี้ปี 2018 มีเครื่องเสียงเลยนะ เครื่องเสียงนะเครื่องเสียงด้วย สวยงาม รถเครื่องซิ่งเล็กน้อยมีสเต็ปไล่ข้างมาเล็กน้อย นะปีแรกผ่อน 4,000 หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มที่ 7,000 ตลอดสัญญา นะเดี๋ยวเสียบกุญแจไว้ก่อนเดี๋ยว วันนี้เขา4คันละ4คัน4คัน นี่แล้วนี่ตัวเด็ดสุดตัวเด็ดสุด พ่อแม่พี่น้องหารถคอกเผาลอยอยู่ นี่มันคืออะไร แลมโบกินี่หรืออะไรวะเนี่ย เอ๊ะมืดเห็นบ่ กล้องเห็นบ่เห็นแลมโบบ่ สีเทาแลมโบกินี่ราคา30 ล้านวันนี้คุณจะได้เห็นว่ารถแลมโบกินี่แกงัว รถแลมโบกินี่แกควายได้ <laughs> รีโว 2.8 ครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะหัวเดียวเพลาลอยนะคอกไม้เบิกไม้แม็กไม้ยางไม้ อุ้ยขนาด รถคอกตอนเดียวไอ้เสียมยังแต่งสุดขนาดนี้เหรอเนี่ย แม็กล้อหลังเป็นเพลาลอยยังเปลี่ยนเป็นล้อเวลครอบดุมยังเป็นไทเทเนียมข้างหน้ายังล้อเวล 2.8 เพลาลอย มึงจะได้เห็นว่ารถแลมโบกินี่ แกงัวแกควายกับเขานี่แหละเบิ้ลตัดเลยนะเมื่อกี้ให้ดูแล้วโชคเบิกใหม่4ต้นแหนบเบิกใหม่ กระทะเป็นล้อแม็กทุกอย่างของแต่งแสนกว่าคันนี้ นะเทาแลมโบสตาร์ทด้วยฟังเสียงนะฟังเสียงเสียงหวานด้วย เครื่อง
เป็นผู้นำขบวนเลยคันนี้ ออกไปก็คือเป็นผู้นำขบวน
กันนำขบวนไม่จะจอดหน้าเหรอ นะผู้รับสากกระเบือเป็นคนแรกนะ ขับเข้าหมู่บ้านโดนสากกระเบือได้ทำบีบอย่างนี้นะ
ลูกตื่นหมด
โอ้ยเสียเจ้ากวนตีนได้ใจนะวะ FC บางคอมเมนต์นะมีไอ้มีโชคลมไอ้มีเบรกลมด้วยโอ้ เล่นมา2โบกก็ลิ้นรัวแล้วไม่รู้ <laughs> อ้าว นะฟรีดาวเอาอันไหนแคปมาแล้วกัน คลิปหลายคันเลยเริ่มปล่อยให้ช้าหมดอดนะจ้ารีบจอง จะเมื่อใหม่กลับบ้านปีใหม่แล้วมีรถไปทำมาหากินหรือยังมีรถกลับบ้านหรือยัง นะขึ้นรถโดยสารรถก็เต็มค่ารถโดยสารก็แพงนะสู่เอาเจ้าของไปผ่อนไอเสียมจัดโปรโมชั่นออกรถ0 บาทส่วนรถ20,000ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรไปเดียว สุดทุกคัน FC รับชมคลิปนี้อยู่พิมพ์เลยว่ารถเจ้าคือสุดทุกคันใช่ไอเสม นะบักไหนคอมเมนต์ถือใจเดี๋ยวแจกเสื้อให้นะไอ้แห่งบ้าย่องอยู่นะ ย่องถือใจเดี๋ยวส่งเสื้อไปเลยบักไหนด่าถือใจเดี๋ยวส่งเสื้อไปอีกนะ อ้าวนะขอบคุณพี่น้องหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ Facebook YouTube หรือ TikTok แล้วก็ฝากพี่น้อง FC กดไป Subscribe ในช่อง YouTube Channel นะเกษมรถซิ่ง Channel ด้วยตอนนี้เปิดช่องใหม่นะอ้าวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงอ้ายเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน4คันค่ำคืนนี้เด็ดทุกคันครับพี่น้องแก้ว